ตั้งแต่ทำนามาเมื่อเริ่มอายุ 12 มาเป็นละอ่อนนะไถงัวไถควายเนาะไถแต่ก่อนนะเมื่อก่อนนี่จ่ายเป็นปกตินั่นแหละเริ่มจ่ายขี้มูกขี้สังมานี่ก็ยังแควนหน่อย ดินบ่ได้เหนียวขี้งัวขี้ควายแต่ก็ถ้ามีรถไถนี่ก็รถใหญ่นี่ก็มักฟางมา มันก็มีส่วนเมื่อก่อนมันหนุ่มๆนี่มันก็ใจเคมีแต่เนี้ยถั่วเหลืองหมู่นี้มันก็ใจเคมี พ่นยาพ่นอย่างเนี่ยก็ เรารู้สึกว่ามันจะอันตรายต่อตัวเก่าก็เลย สละทิ้งไปนะ ได้เท่าใดก็กินตะอันละ มันก็ทำง่ายครับ มันแบบอันตรายต่อสุขภาพตัวแล้วก็ใจขี้งัวขี้ควายนี่ก็ดินมันก็ได้ซึกง่าย น้ำหมักอ่ะแล้วก็หมักไปคนเดียวแล้วก็ใส่รู้สึกว่าดินมันจะลุ่มซุยหน่อย ง่ายตัวเถอะ มันมีลม ดินมันไม่ได้เหนียวตัวครับ เอาใช้เคมีอยู่แต่ของลุงนี่มันไกลแล้วมันมีสวนลำไยควบแล้วมันไม่ได้ห่วมตัวเขาแล้ว ลดต้นทุนโอ้ได้นักอ่ะ อย่างปุ๋ยบริมก็แพงอ่ะ แกนตั้ง700-800จากแกน500ปลายขึ้นมา900มันสู้เคมีมันสู้บ่ได้ราคามันแพงส่วนมากก็สมตอง1กับกข14เป็นแมงมันเป็นด้วงกวางหมู่นี่นะจากบ่เคยมีก็ไปอยู่ถ้าเขาใส่เคมีพ่นยามันนี่มันเมีย มาอยู่กับสารกระดอนมันไปแล้วถ้าพ่นยาบดเมียไปบดอะ เก็บตำตรงร้อนตรงนั่นแหละเอาไปกินนะแมงมันนี่ต้องกินกับน้ำพริกกระแดงก่อนจะล้ำ หวังว่าลูกๆเนี่ยตามเขามาเฮียนต่อสารต่อลุงถ้าลุงแก่ไปเพราะว่าจะนั้นเขาจะไปได้อยู่กับสารเคมีเป็นยาเป็นสังเนี่ยแหละจุดเริ่มต้นแต่มีคนบ้านเฮานี่ไปเคยอบรมอยู่ปุ่นเนาะ แล้วก็มาอู้แล้วก็เลยไปกฤษดาแนะนำอ่ะคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็เลยไปตัวไปตัวมาแล้วก็เลยไปอบรมเพราะลูกสาวไปอบรมตั้งแต่นั้นมากับพญางสักปีก็มาทุกปีครับอยากดูกันนะครับหน้าฟังแล้วก็ถ้าถึงเวลาเข้าจะซุกก็ต้องแจ้งไปแล้วต้องปลูกแล้วเขาก็ต้องแจ้งไปปลูกวันที่ต่างอัน เข้าจะออกวันที่ต่างอัน เอาไปส่งที่ สหกรณ์ปาจี้ครับ สมตองนะท่านเพราะว่าฐานมันธุรกิจไปซื้อห้านเอาไปส่งปุ่นอะไรไม่ไปส่งเลยที่ลุงทำเนี่ยไปส่งปุ่นหมดอะไร ถ้าน้ำมีก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆจะเป็นหน้าปีนี่ทำกูปีอะ เป็นหน้าแล้งนี่ก็ต้อง อยู่ด้วยพ่องที่มันแห่น้ำที่น้ำมันแบบถึง มันก็จะเป็นได้ทับบัตรทำมันดีแต่คนปลูกถึงคนกินตัว สารเคมีมันไม่ได้จับ มัน เขาจะแม่มาแม่หัวแต่ลุงก็บอกเขา มาเนี่ยตัวลุงล่ะหมู่ละอ่อนเขานะหมู่ใกล้ๆกับหมู่ฝูงเขาเนี่ย ถ้าเขามากับลุงจะได้ฮับเขา แนะนำเขาเนี่ยแบบนี้แบบนี้ฮะตาล่ะ ขอมาช่วยเจ้านาที่ทำเนี่ย ทำด้วยใจมันไม่ได้ใส่สารเคมีแต่ละต้องมั่นใจทำไว้ก่อน